สวัสดีเอฟท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับมื้อนี้พบกับประจำเคยนายหมูกี้รีวิวนะครับอ่ะวันนี้มันมีรถกระบะเขาไล่เข้าสวนเข้าใหม่หนึ่งคันนะนะขารถกระบะแคบไว้เขาไล่เข้าสวนไว้ไปเมืองไปนานกับไอ้ไผ่นะดิวขับมอเตอร์ไซค์นะนะอันนั้นคือเจ้า Toyota Mighty X Cab นะครับผมรุ่นรอนกระบะเป็นปีสองห้าสามหกหรือปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะนะบอกแล้วว่ารถสองมือจากป้ายแดงนะนะเป็นรถสองมือจากป้ายแดงครับเป็น Toyota Mighty X รุ่นในตำนานนะนะบอกแล้วว่าคันนี้แอร์เย็นนะนะแต่พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าเบามากอยู่นะพวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าเบาแต่บอกแล้วว่าสภาพ เดิมๆหนึ่งในร้อยนะนะบอกว่าสภาพนี้หายากมากเลยครับในราคาหลักหมื่นนะครับผมนะนี่ครับเราได้เข้ามาใหม่เลยนะนะยิงเงาเริ่มช่ำๆแน่นอนเพราะว่าผมได้บริการขัดสีใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นรถพร้อมใช้งานครับยางดีสี่เส้นนะนะให้ดูครับนี่ ยางดีสี่เส้นนะครับให้ดูกระจังหน้าครับกระจังหน้าหน่อยสวยๆครับตัวนี้เป็นรุ่นตาโกนนะนะคันนี้เป็นตัวแรกๆเลยในรูปฝากระโปรงครับเดิมไม่เดิม เนี่ย ฝากระโปรงยังเดิมๆนะนะเนี่ย แก้มข้างก็อาจจะมีเก็บสีบ้างตามกาลเวลาแต่บอกว่าโครงสร้างตัวถังนั้นเดิมๆนะนะยางดียางใหม่สี่เส้นนะนะนี่ครับยางดีสี่เส้นนะครับผมนะคันนี้ลงได้เข้ามาครับเป็น Toyota Mighty X อยู่นะบอกเลยว่าตัวนี้นี่เป็นตำนานเลยนะนี่ เดิมไม่เดิมครับพี่น้อง สติกเกอร์แถบเนี่ย เป็นสติกเกอร์แถบเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เดิมนางบวชนะครับสภาพนี้สติกเกอร์แถบเดิมโรงงานเลยนะครับเนี่ย เนี่ยจนจนแกะไม่ออกแล้วนะครับผมนะนี่โตโยต้าไฮลักซ์อยู่ครบนะครับนะให้ดูครับเรื่องยาง ยางล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานนะครับนะโอ้โห ล้อกระทะเดิมๆนะครับเนี่ยหายากแล้วนะเฮ้ยสำคัญครับ ยางดีสี่เส้นนะนะนี่ครับ ตาง่ายหยอกลึกๆหนาๆเลยนะเพราะฉะนั้นขับทางไกลเรื่องสบายๆเลย นะยางดีสี่เส้นครับคันนี้โอ้โห ล้อกระทะโตโยต้านะรถสามสิบกว่าปีนะครับคุณผู้ชม ยังมีสภาพนี้ด้วยนะนะให้ดูครับตัวแชสซีบอดี้ แชสซีบอดี้สวยนะครับผมนะ นี่ให้ดูครับเนี่ย แชสซีบอดี้สวยคันซีสวยนะรถเดิมๆเลยไม่มีดาวตัดตัวจะแต่คันซีเลยนะครับ ให้ดูครับเนี่ย สีเดิมโรงงานเลยนะครับผมนะเนี่ยเอามาดูเรื่องของภาษีตัวรถกันบ้างนะครับ ภาษีตัวรถ สองห้าหกเจ็ดนะนะสิบสิงหาสองห้าหกเจ็ดค่อยหมดนะนะเพราะนั้นใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะนะป้ายทะเบียนบมเจ็ดแปดเก้าหนึ่งกาฬสินธุ์นะนะป้ายทะเบียนบมเจ็ดแปดเก้าหนึ่งกาฬสินธุ์นะครับ เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับผมนะเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนได้ทันทีครับรถพร้อมใช้งานครับคันนี้ดูครับภายใน เนี่ย ผมชอบรถยุคหนึ่งยุคเก้าสิบ วัสดุชัดจิ้งเขาอะมันดีมากเลยนะครับให้ดูครับเนี่ย วัสดุชัดจิ้งเขาดีมากเลยตัวนี้เป็นหนังนะ ตกแต่งด้วยหนังเลยภายในนี่คือแบบ สวยๆอ่ะแผงประตูสวยนะนะให้ดูครับซึมซอกหลืบต่างๆซึมซอกหลืบต่างๆยังคงเดิมนะครับผมนะ เนี่ยซึมซอกหลืบต่างๆยังคงเดิมนะครับผม เนี่ยน็อตแก้มข้างไม่มีการขยับนะครับน็อตแก้มข้างไม่มีการขยับนะครับเนี่ย รถเดิมครับเนี่ย รถเดิมเลย รถไม่เคยมีการโดนชนหนักเลยนะครับเดิมๆนะครับเนี่ย บอกแล้วครับว่าสภาพนี้หายากนะครับนะ บอกเลยว่าสภาพนี้หายากครับหนึ่งในร้อยครับ เนี่ยให้ดูครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ เนี่ยสภาพถือว่าเดิมมากเลยนะสภาพนี้หายากนะนะให้ดูเบาะเบาะ ฝั่งคนนั่งน่ะสวยแต่ฝั่งคนขับไม่ค่อยสวยอาจจะมีรอยขาดบางจุดนะครับนะแต่บอกว่าภายในโดยรวมเนี่ยสภาพสวยนะนะ ไม่สมราคาเท่านี้เลยนะนะเพราะรถผมพร้อมใช้งานมากครับไปดูครับ เนี่ยคอนโซลสวยๆนะครับผมนะ คอนโซลสวยสภาพดีๆเลยนะผมนะให้ดูครับหัวเกียร์เนี่ยหัวเกียร์คือแบบยังดีเลยครับคุณผู้ชม หายากนะครับสภาพนี้นี่ครับมาดู signature ด้านหลังกระบัง นี่ครับโอ้โห ด้านหลังนี่อย่างสวยอย่างเดิมเลยนะครับเนี่ย ตีตู้มีการตีตู้ใหม่นะครับเนี่ยโอ้โห ล็อกเก็บของจะมีมาให้เลยนะครับโอ้ตำนานยุค เก้าสิบ ครับคันนี้ บอกเลยว่าขนาดรถสามสิบเอ็ดปีภายในยังสวยยังแจ่มขนาดนี้ครับ ให้ดูครับแผงเพดาน แผงเพดานสวยครับรถเดิมๆนะครับเนี่ย เนี่ยรถเดิมๆให้ดูครับหลังคา หลังคาสวยๆฉ่ำๆนะนะสีสันสวยครับเนี่ยมาดูเรื่องของ signature ด้านท้ายกระบะครับด้านท้ายกระบะ กระบะสวยๆเดิมๆนะนะ ทรงคุณยังเดิมๆเลยสภาพนี้นะครับนะบอกเลยว่าเอาไปเข้าไร่เข้าสวนไปเมืองไปนานะนะหรือว่าจะเก็บไว้สะสมไปปั้นต่อก็เจ๊งแจ๋วนะครับนะลอนกระบะนะครับนะไม่ใช่โป่งหน้าโป่งหลังครับ เนี่ยตัวลอนกระบะครับเนี่ย เดิมนะครับเนี่ย ลอนกระบะเดิมเลยเนี่ย ตัวลอนกระบะครับนี่ให้ดูครับเรื่องของ ยางยางดีสี่เส้นนะครับนะ เนี่ยแชสซีบอดี้สวยนะครับผม เนี่ยแชสซีบอดี้สวยครับเดิมๆนะครับนี่ เพราะนั้นรถผมใช้งานครับนี่ครับมาดูนี่ครับ signature ก็อยู่นี่เลยโอ้โห พื้นกระบะเนี่ย บอกแล้วว่าหนึ่งในร้อยนะนะหนึ่งในพันคันก็ได้เอาเดิมๆนะครับนะไม่ผุไม่ก่อนสักสิ้นเลยนะครับนะบอกแล้วว่าสภาพนี้เนี่ยไม่ป้ายแดงเขาไม่มีขายแล้วนะครับมีแค่ผมคนเดียว นายหมูกี้อยู่ครับบอกเลยว่ามาให้ผมจบแน่นอนครับ เดิมๆครับสภาพนี่หายาก สภาพ ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนสภาพเนี่ยเดิมนี่ครับผม ดูฝาท้ายโอ้โห ฝาท้ายทรงดีทรงเดิมครับ ฝาท้ายโตโยต้าโอ้โห โลโก้โตโยต้าอยู่ครบอ่ะ ไม่รู้เดิมไม่เดิมนะครับหายากนะครับสภาพนี้ นี่ครับมือเปิดสุดคลาสสิกเนี่ย หาได้สภาพนี้ให้ดูครับนี่ โอ้โหแค่รอนกระบะนี่ก็คุ้มแล้วนะครับนะกินขาดแล้วครับสภาพนี้นะครับผมนะ กับราคานี้คุ้มๆเลยหนึ่งในร้อยคันซีบอดี้กันบ้างครับว่าเป็นยังไง นี่ครับโอ้โห แชสซีบอดี้สวยนะครับพื้นกระบะสวยๆครับ สายตรงครับพี่น้องคัสทรงคัสซีสวยนะครับนะโอ้โห หนึ่งในร้อยนะครับเนี่ยรถไม่มีการเสริมแหนบไม่เคยมีการบรรทุกหนักเลยโอ้โห คุณดูดิครับ สภาพนี้ไปหาได้ไหนครับขนาดแหนบแหนบเนี่ยก็ไม่เคยมีการเสริมเติมแต่งเลย เดิมๆครับคันนี้นะครับ เดิมๆครับบอกแล้วว่ารถพร้อมใช้งานอีหลีครับคันนี้ ให้ดูมุมนี้กันบ้างครับผม เนี่ยมุมนี้ก็สวยๆแจ่มๆนะนะนี่รถมันทรงดีทรงเดิมอยู่แล้วอ่ะรถสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพนี้นะหายาก ไม่ป้ายแดงก็ไม่มีขายแล้วนะครับนะบอกเลย แจ่มๆนะนะ เนี่ย แจ่มๆครับให้ดูยาง ดอกยางลึกหนาๆยางดีสี่เส้นโอ้โหกระบะชุดคลาสสิกครับ นี่ครับนี่ กระบะสวยนะครับไม่มีผุไม่พังไม่มีดามตัดต่อเจ๊แต่งคันซีนะครับให้ดูครับ เนี่ยคันซีสวยมากคันนี้นะครับนะ ผมบอกเลยถ้าไปซื้อคันนี้เนี่ยถ้าชอบถ้าสายมาเจ๊ถ้าจะไปซื้อคันนี้นี่ถือว่าทำพลาดมากเลยครับไปดูครับ ตัวแชสซีบอดี้นี่สวยแซงตรงครับผมน้อง บอกเลยว่าการันตีว่าเดิมๆนะนะเดิมไม่เรียกครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับว่าเป็นยังไง ฝั่งคนขับ แผงประตูก็สวยๆนะครับนะเหมือนฝั่งนั้นเลยนะครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ผมชอบรถยุคเก้าสิบอ่ะวัสดุทัชจิ้งคือมันสวยมันดีนะครับนะแล้วก็ทนทานด้วยนะครับ ให้ดูครับหลืบตรงนี้ หลืบเดิมครับนี่ หลืบซ่อนต่างๆจะคงเดิมนะครับเนี่ยโอ้โห สภาพนี้บอกแล้วว่าหายากครับบอกเลย ให้ดูครับแกะเม็ดอาร์คโชว์หน่อย เนี่ยไม่รถสมัยยุคเก้าสิบของแท้ครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ถือว่าเดิมๆนะครับนะ มันถือว่าเดิมครับนี่ เนี่ยเดิมๆนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่ รถไม่เคยมีการพลิกคว่ำเลยเนี่ย ถือว่าสภาพเดิมเลยนะครับสภาพนี้นี่ ให้ดูครับนี่เดิมๆครับ รถไม่เคยมีการพลิกคว่ำเลยนะครับสติ๊กเกอร์เบลเดิมจากโรงงานมีมาให้ครับตรงนี้บอกวัดขนาดความดันลมยางได้นะครับนะเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมมีอยู่ครบอ่ะภายในฝั่งคนขับนะครับฝั่งในคนขับบอกเลยว่าเบาะตรงนี้มันขาดนะนะ
ให้ดูภายใน
เนี่ยเบาะตรงนี้มันขาดนะครับผมนะ เบาะตรงนี้มันขาดนะครับแล้วก็เลยหุ้มไว้แบบนี้นะครับผมนะแต่บอกเลยว่าเบาะโซ่ทรงองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยยังโอเคนะครับผมนะขาตามสภาพนะครับผมนะนี่ขาตามสภาพครับคันนี้อ่ะ เดี๋ยวพาดูภายในของเครื่องเดี๋ยวพาสตาร์ทรถยนต์กันบ้างครับรถยนต์เป็นยังไงรถยนต์ต้องจุดหัวหรือว่าเผาหัวก่อนสตาร์ทนะนะแต่ว่าเครื่องดีครับสตาร์ทเลย เนี่ย วิธีเช็คว่าการการอัดเครื่องยนต์โตโยต้ามันเย็กดีไม่ดีเนี่ย สตาร์ทก่อนเผาหัวนะนะเออวิธีเช็คเครื่องเบื้องต้นว่าเครื่องดีไม่ดีนะนะอย่างคันนี้เนี่ยเครื่องดีครับเครื่องฟิสตาร์ทง่ายบาทเดียวนั้นนะนะพวงมาลัยธรรมดานะแต่ว่ามันขับมันจะเบาอยู่นะนะแต่ตอนนี้โคตรหนักเลยนะนะ เนี่ย เห็นไหมในเรื่องเครื่องให้ดูครับ เนี่ยเนี่ย เออเว้ย อย่างชอบนะครับนะคันนี้นี่ บอกเลยว่าคันนี้รอบความเร็ว เรือไม้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติยกเว้น กิโลมันเพี้ยนมันใช้งานไม่ได้นะนะเลขกิโลมันใช้งานไม่ได้แต่ว่าเรือนไม้ต่างๆใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นความร้อนรถเกจวัดน้ำมันใช้งานได้ปกตินะครับนะ เนี่ยโอเคนะครับทุกอย่างใช้งานปกติได้ปกตินะครับนะคันนี้ดูครับภายใน ภายในสวยครับเนี่ย หรูหรามาเห่าเลยนี่ ธรรมดายุคเก้าสิบนี่หรูหรามาเห่าเลยนะครับนะคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะนะนะนี่ คิดดูว่าราคาหลักหมื่นมีแอร์ด้วยนะครับนะนี่แอร์เย็นเพลงเพราะและที่สำคัญครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเครื่องเสียงมันนี้อยู่แล้วนะเครื่องเสียงในตำนานครับเครื่องเสียงวิทยุเทปเดี๋ยวเปิดให้ดูไม่รู้เปิดได้หรือเปล่ามันเปิดติดอยู่นะเครื่องเสียงเนี่ยมันใช้งานได้จะเป็นเครื่องเสียงในตำนานครับนะโอ้โห คิดดูครับคุณผู้ชมขนาดเครื่องเสียงยังไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะ ที่สำคัญครับไปดูหัวเกียร์ โอ้โห หัวเกียร์หนังยังไม่ลอกไม่รูดเลยนะครับโอ้โห รถคือใช้งานน้อยมากนะครับนะนี่ครับถ้าดูครับเรื่องการเข้าเกียร์คลัตช์เหยียบนุ่มเหยียบม่อนนะครับนะ เนี่ยคลัตช์ เหยียบเข้าดีนะครับแขนเกียร์เข้าเป็นล็อกเป็นล็อกแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยใช้งานหนักเลยนะครับนะแสดงว่าเครื่องแสดงว่าคันนี้เนี่ยคือใช้งานเนี่ยเจ้าของเขาเป็นคนดูแลรักษารถดีมากนะให้ดูครับหัวเกียร์ ผมชอบหัวเกียร์ไมตี้คันนี้คือสวยมากเลยครับให้ดูครับตัวนี้มีคอนโซลคอนโซลเก็บของไว้ด้วยนะครับ แอร์อาจจะเย็นช้านิดนึงแต่ว่ารับรองว่าเย็นแน่นอนนะนะแอร์นะนะอาจจะเย็นช้านิดนึงแต่ว่ารับรองว่าเย็นแน่นอนครับ เนี่ยให้ดูโอ้โห เนี่ยผมชอบรถยุคเก้าสิบหนึ่งคือโมเดลมันดิจิตอลเลยแหละเรือนนาฬิกาดิจิตอลเนี่ยโคตรชอบเลย นะครับนะอ่ะ เดี๋ยวพาหน้าเครื่องกันบ้างครับผม ครับให้ดู signature คันนี้กันบ้างครับผมคือเครื่องยนต์นำนะให้ดูครับ ขนาดเครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์สองพันห้าร้อยซีซีนำนะดีเซลแบบปั๊มสายยังเป็นระบบแบบเผาหัวรถจุดหัวอยู่นำนะ นี่ครับเส้นโคนรถแบบเผาหัวนะครับนำนะรหัส สอง แอล ตัวลงโตโยต้าเลยครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตำนานของโตโยต้าเลยสองพันห้าร้อยนะนะให้ดูครับเครื่อง โอ้โหเครื่องแห้งจะตื่นขนาดนี้นะครับนะเดี๋ยวระบบทำงานดีครับ แอร์เย็นครับจากของแอร์ตรงนี้ครับนี่ แอร์เย็นนะครับนี่แอร์เย็นนะครับนี่ไอเลยเครื่องให้ดู ให้ดูเก็บว่าครับ เนี่ยควันไม่ไอไม่ไหลเลยนะครับเครื่องฟิตเครื่องนี้เครื่องแน่นเดี๋ยวดูเครื่องให้ดู สุดยอดนะครับปั๊มสายครับเนี่ยบอกเลยว่าเครื่องฟิตเครื่องแน่นเครื่องไม่หลวม โอ้โหแค่เครื่องก็กินขาดแล้วครับพี่น้องเครื่องนี้อย่างดีเลยนะครับขับทางไกลนี่ขับสบายนะครับเครื่องฟิตเครื่องนี้เครื่องแน่นเครื่องไม่หลวมนะครับผมบอลลูนปั๊มสายครับ นี่ให้ดูครับระบบทำงานทำงาน เนี่ยให้ดู นี่ เห็นไหมคันซีสวยมากนะนะคันซีสวยมากเลยครับวันนี้ นี่ครับนี่ห้องเครื่องไม่มีซอกไม่มีซึมเลยนะครับเครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงก็ได้เอา นี่เห็นไหม เครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นนะครับผม คันเดิมครับสีเดิมเลยนะครับคันนี้พวงมาลัยธรรมดานะครับไม่ใช่พวงมาลัย power พวงมาลัยธรรมดาหรือว่าพวงมาลัยซาวเยอร์นะครับตรงนี้ นะครับนี่ นี่ครับ เนี่ยรถยังเดิมนะครับนี่ ขนาดติ๊กเกอร์เนี่ยยังเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับผมนะให้ดูครับ คันต่างๆยังคงเดิมนะครับนี่โอ้โห หนึ่งในร้อยครับเดิมๆให้ดูครับทุกคันหน้าเนี่ยเดิมเลยรถไม่เคยมีรถไม่เคยมีการโดนจิ้มหรือว่าชนหน้าเลยนะนะ เดิมๆนะนะสภาพเดิมๆครับนี่ครับนี่ดูครับ เนี่ยรอยกลมๆเนี่ยชัดเจนนะครับที่สำคัญเป็นเอ็ก ต้องดูหมายเลขตอกหน้าครับหมายเลขตอกหน้าชัดเจนนะนะรถไม่เคยมีการทำสีหรือว่าชนหน้ามาเลยนะครับตรงนี้เดิมๆนะครับผมนะ เดิมๆครับนี่คานหน้าเดิมๆเลยนะครับผมนะหนึ่งในร้อยครับสภาพนี้นี่ ให้ดูครับรถไม่เคยมีการโดนชนหน้าเลยสภาพเดิมๆครับการันตีว่ารถสวยเดิมๆนะครับนะ หนึ่งในร้อยครับสภาพนี้หายากผมบอกเลย นะผมให้ดูครับ สีคานเนี่ย คือสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับเนี่ย สีคานคือสีเดิมแท้จากโรงงานครับสีห้องเครื่องเนี่ย ให้ดูครับติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ครับ แผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานครับเนี่ย engine สอง แอล อยู่ครบนะครับนะเนี่ยของญี่ปุ่นเลยนะครับเนี่ย ให้ดูครับเดิมๆบอกเลยว่าสีห้องเครื่องเดิมๆนะครับสีสันสวย บอกเลยว่าซื้อไปใช้งานในคุ้มๆครับนี่ฝากระโปรงครับนี่ ฝากระโปรงเดิมบริการรักษารถมีมาให้ครับสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานครับ เนี่ยอ่ะให้ดูไฟเสียงข้างนอกครับผม เนี่ย บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยขับทางไกลนี่ขับสบายนะนะขับข้อแรกข้อสองก็ได้การนะนะขับไปเมืองไปนานก็บอกอายไปขับดิวครับมอเตอร์ไซค์ขับผมกันแดดกันฝนได้นะนะ อ่ะนะครับ คันนี้ขอเปิดราคาเลยดีกว่านะนะ คันนี้ผมขายในราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะย้ำราคาใหม่นึงครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะ คันนี้ขายส่วนเดียวขายตามสภาพด้วยนะครับนะคันนี้นะครับราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าซื้อมาสูงมากๆเลยนะนะราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับนะอ่ะคันนี้นะครับซื้อไปนะครับมีบริการโอนให้ฟรีนะนะมีบริการโอนให้ฟรีครับนะครับบริการรถพร้อมใช้งานครับมีบริการโอนให้ฟรีนะครับเดี๋ยวพาทดสอบการขี่เจ้าบัตตี้คันนี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่บอกเลยว่า แอร์เย็นแอร์ถือว่าเย็นใช้ได้เลยนะนะแอร์ถือว่าเย็นอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบขับกันบ้างครับครับเหยียบดีเหยียบมุ่นครับเหยียบเหยียบ smooth ครับเดี๋ยวพาเกียร์เกียร์หนึ่งครับ โอเคครับมีรถออกไปครับผมระบบระบบไฟหน้าใช้งานได้ปกตินะครับนะนี่ครับความเร็วใช้งานได้ปกติเกียร์สองครับเกียร์เข้าดีเป็นล็อกเป็นล็อกเกียร์ไม่ล็อกไม่รุ่นนะครับผม เนี่ยช่วงล่างแน่นๆนะครับผมนะ เนี่ยช่วงล่างคือแน่นมากเนี่ยปล่อยขับยังได้เลยยางดีสี่เส้นนะครับผมนะ เนี่ยปล่อยขับยังได้เลย เกียร์สี่ครับนี่ปล่อยครับมันได้ครับ บอกแล้วว่าเครื่องนี่อัตราเร่งดีมากเลย ช่วงล่างนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ในราคาที่แบบโอเคเลย นะช่วงล่างแน่นๆนะครับผมเนี่ย พวงมาลัย power ก็พวงมาลัยซาวเยอร์ก็จริงครับแต่ว่านี่ครับ เลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องอยู่นะครับมาถือว่าเลี้ยวเบาอยู่ ครับนะเกียร์ห้าครับผม นี่เกียร์ห้าครับ เนี่ยถึงหน้าร้านผมพอดีแล้วนะครับผมนะถือว่าการขี่นี่ถือว่าโอเคนะครับในรถเก่าเนี่ยบอกเลยว่าสภาพนี้ก็ถือว่าหายากอยู่นะครับช่วงล่างดีขนาดนี้ นะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวพาถึงหน้าร้านแล้วแต่ว่าเบรกอาจจะ อาจจะทื่อๆหน่อยนะนะอาจจะแข็งๆนิดนึงแต่ว่าถือว่าเบรกอยู่อยู่นะครับนะนี่ นี่ครับนี่การขี่ถือว่าโอเคคลัตช์เหยียบดีเหยียบมุ่นเหยียบนุ่มนะครับ คันนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะผมให้คะแนนแปดเต็มสิบครับนะถือว่าโอเคครับสภาพนี้กับราคานี้อ่ะฝากหน้าร้านไว้นึงครับผมเนี่ยกระจกมือหมุนนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้หมุนเอา นะครับอ่ะ ฝากหน้าร้านไว้นึงครับ ร้านของเราร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับร้านตั้งอยู่ที่บ้านดงขวางตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะนะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับจังหวัดนครพนมนะนะร้านติดกับถนนใหญ่เลยครับถนนนครพนมท่าพนม หรือถนนชยางกูลนะนะใครผ่านไปผ่านมาบริเวณแถวนี้แถวนี้นะครับแวะมาดูกันได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับที่ได้ให้บริการนะครับนะนี่คือร้านเรานะครับนะท่านสามารถเอาชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map ได้เลยนะครับและมาตามแผนที่ได้เลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านเลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมันก็คิดแต่เวนมันก็จะตกมันก็ตกดินแล้วนะครับมันก็มืดมันก็ค่ำแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะก่อนที่จะจากกันครับพี่น้องช่วยกัน อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวแล้วนะเพื่อจะให้คลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวมือเฮืองก่อนแล้วครับมันค่ำมันมืดแล้วครับผมครับขอบคุณครับเวลาชมเราฟังกันจบแล้วครับเรื่องว่าไม่น้องเด้อครับขอบคุณครับผม